จิตวิทยาสายมืดในการทำให้คนมีอีโก้วิ่งไล่ตามคุณเหมือนหุ่นยนต์ครับ มนุษย์เราเนี่ยครับมันจะ action หรือมันจะมองเห็นว่าคุณมีคุณค่า หรือมันจะมองเห็นว่าคุณไม่มีคุณค่า มันขึ้นอยู่กับ information ครับ information คือข้อมูลครับ การรับรู้ครับ แสดงว่าปัญหาเนี้ยเวลาคนมันมีอีโก้ไม่สนใจคุณไม่แยแสชินชา เพราะมันไม่รับรู้ว่าคุณมีคุณค่าครับ คนไม่เคยรับรู้ว่าคุณมีคุณค่า เป็นเพราะอะไรครับ เพราะคุณไม่เคย present เพราะงั้นเนี่ยสิ่งนี้คือสิ่งที่คุณต้องไม่ทำครับ ขอโอกาสเขาอีกครั้งต่างๆพวกนี้เพราะงั้นเนี่ยวิธีการแก้คือเลยให้หยุดตามครับ เพื่อส่งสัญญาณให้อีกฝ่ายรู้ว่า เราก็มีตัวเลือกในการดำเนินชีวิตครับ คนมันเห็นคุณค่าของคุณ เพราะคุณเห็นคุณค่าของตัวเอง ไม่ใช่คนเห็นคุณค่าของคุณ เพราะคุณดูถูกชีวิตของตัวเองครับถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากให้แฟนเสียดาย ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากให้แฟนไม่กล้าที่จะทิ้งเราไป ครูคมเคยสอนไว้ในคอร์ส 27 เทคนิคสั่งจิตให้เขาเสียดายเราครับ จากราคาเต็ม 8,900 บาทครับ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากให้เขาเสียดาย ไม่ใช่บีบบังคับ แต่ทำให้เขารู้สึกว่าไม่มีใครบนโลกใบนี้แทนที่เราได้อีกแล้ว ถ้าคุณอยากให้เขาเสียดาย คุณต้องทำให้เขารู้สึกว่าเราเนี่ยสามารถตอบสนองหรือตอบโจทย์ชีวิตเขาได้มากที่สุดนะครับ ซึ่งมันคือการเล่นกับสมองความอยากของเขานั่นเองครับนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครอยากได้คอร์สนี้ครับจากราคาเต็ม 8,900 บาท โปรพิเศษวันนี้นะครับชำระเพียง 990 บาทครับ เฉพาะ 3 ท่านแรกที่ capture คลิปนี้ส่งไปที่ LINE แอดนะครับ